สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมขอแนะนำตัวก่อน ตัวผมเนี่ยชื่อบ่วงนะครับ วันนี้ก็จะกลับมาพูดเกี่ยวกับเกม Dota สอง นะฮะ ก็เมื่อเวลาประมาณตีสามที่ผ่านมานะครับ มีการอัปเดต patch หกจุดแปดสอง นะครับ สี่ นะครับผม อ่า ก่อนอื่นก่อนใดเลยก่อนที่เข้าก่อนที่เราจะเข้าเรื่องก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราก่อนนะฮะ สปอนเซอร์ของเราเนี่ยก็คือเว็บ โฟร์ พี Gamer แล้วก็เว็บ โฟร์ พี Dota ทู นะครับ เอ่อเขาขายของในเกม Dota สอง แล้วก็ขายเกมใน Steam ด้วยนะฮะ ให้บริการสำหรับผู้ที่ไม่สะดวกที่จะเติม Steam Wallet นะครับ ไม่มีบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตนั่นเองนะครับ สามารถเข้าไปดูสินค้าในร้านค้าของเขาได้นะฮะ โดยการจ่ายเงินเนี่ยจะทำได้ผ่านทางการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคาร แล้วก็การจ่ายเงินผ่านทางบัตรทรูนะฮะ ก็ผมมีลิงก์ไปที่เพจ Facebook ของเขาอยู่ที่ด้านใต้คลิปนี้นะฮะ แล้วก็ใครที่สะดวกจะเติม Steam Wallet อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปเช็คราคาดูได้นะครับ เพราะว่าเกมบางเกมของบางอย่างเนี่ยเขาขายถูกกว่านะครับ เมื่อเทียบกับใน Steam แล้วก็เมื่อเทียบกับตัว Dota สอง เองด้วยนะฮะ อ่ะ ทีนี้ มาเข้าเรื่องกันก่อนดีกว่า เกิดอะไรขึ้นนะมือถือ ปิดเสียงแป๊บนึงนะครับ เอ่อ ก่อนหน้านี้เนี่ย เมื่อตอนเที่ยงคืนเนี่ย ผมทำคลิป Terrorblade ขึ้นมา หลังจากที่ผมโพสต์รูป Terrorblade ไปประมาณ สามสี่ รูปใช่ไหม ก็มีคน request เข้ามานะว่า เอ้ย พี่ทำคลิป Terrorblade ให้หน่อย น้องบัวทำคลิป Terrorblade ให้ดูหน่อยอะไรอย่างนี้ ผมก็ ตอนแรกนะ ผมตั้งใจจะทำคลิป Terrorblade ออกมาสามคลิป คลิปแรกเป็นคลิป tutorial แล้วก็คลิปที่สองกับคลิปที่สามเนี่ย จะเป็นคลิปของ Terrorblade เพราะว่าปกติวิธีเล่นของผมเนี่ย ผมจะเล่นอยู่สองวิธีหลักๆนะครับ ก็กะจะทำสามคลิป เมื่อคืนตอนเที่ยงคืนเนี่ยทำคลิป tutorial เสร็จแล้ว นั่งทำคลิป tutorial ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะ เสร็จ เสร็จปุ๊บก็มานั่งกำลังคิดว่าจะเล่น .a ดีหรือเปล่า หรือว่าจะไปอาบน้ำนอนนะครับ ก็อยากเล่น Terrorblade ครับ เอาชนะก่อนนอนวะ กดเล่นปุ๊บ ปรากฏว่าตัวเกมมันมีเด้งขึ้นมาว่า อ่า ตอนนี้เนี่ย มันมีอัปเดต patch ใหม่ ต้องปิดเกมแล้วเปิดเกมใหม่นะฮะ คือใคร ถ้าใครที่เคยแบบว่าเล่นเกมแล้วอยู่ๆทาง อ่า .a สอง เนี่ยเขาอัปเดต patch แล้วจะเล่นเกมต่อไปเนี่ยมันจะไม่ได้ นึกออกไหมฮะ มันจะต้องปิดแล้วเปิดใหม่ แล้วก็อัปเดต patch ใหม่นะครับ ผมก็ไม่อะไร เพราะว่ามันเกิดขึ้นปกติอยู่แล้วนะครับ ก็ปิดเกมเปิดมาอัปเดต patch ประมาณ ยี่สิบ วิ ผมก็ว่า เอ๊ะ ทำไม patch นี้มันอัปเดตแป๊บเดียว แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะฮะ เข้าไปเล่น Terrorblade คือเกมนั้นน่ะ ผมรู้สึกได้เลยว่า Terrorblade กูมีอะไรแปลกๆ มันมี sense เลยว่า โดนแล้วแน่ๆเลย โดน nerf แล้วแน่ๆเลย คือผมพูดไว้นานแล้วนะว่า จริงๆผมมองว่า Terrorblade เนี่ยเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างโกง แล้วก็ เตรียมตัวเตรียมใจจะโดน nerf ไว้แล้วแหละนะฮะ แต่ ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ นึกว่าแบบจะโดนอีกทีก็คือ หกจุดแปดสาม เลยนะฮะ คือตอนแรกเนี่ยผมตังหงิดตังหงิดแล้วว่า มันไม่ใช่อย่างที่เล่นทุกทีแน่นอนนะ มันรู้สึกได้นะฮะ ก็เกมนั้นจบไปด้วยความพ่ายแพ้นะครับ แต่ว่า ไม่ได้เพราะอ่าตัวเราเองนะ คือเพราะคนในทีมเนี่ยมีคนหลุดไปคนนึงนะฮะ แล้วคนนั้นเป็นตัวเกิดอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ทำให้แพ้ไป ผมมาเล่นอีกเกมหนึ่งปุ๊บกำลังจะเลือก Terrorblade โดยปกติเวลาเล่น rank มันก็จะมีเวลา ให้คุยกันก่อนในทีมใช่ไหมฮะ ก่อนที่จะเลือกฮีโร่ ผมก็บอกคนในทีมว่าจะเลือก Terrorblade นะ มีคนในทีมบอกว่ามันเพิ่งโดน nerf เมื่อประมาณชั่วโมงที่แล้ว อย่าเล่นตอนนี้มันห่วยมาก ผมก็ เอ้ย จริงด้วยว่ะ โดน nerf จริงๆด้วยคือ คือ sense ไม่ได้เสีย ผมก็ถามว่าโดน nerf หนักขนาดไหน มันบอกว่าไปอ่านเอาเองนะ ตอนนี้เนี่ยโดน nerf จนห่วยแตกไปแล้ว ผมก็ยังไม่เชื่อ คือ คือฟังหูไว้หู แต่ก็อ่ะ มันอยากเล่นตัวอื่นก็ให้มันเล่นไปฮะ ผมก็เล่นเซนทอร์ พอจบปุ๊บ ก็มานั่งอ่านนะครับ ก็มาเจอ อันนี้เนี่ยแหละฮะ patch หกจุดแปดสอง ซี เลยกลายเป็นว่าไอคลิปที่ผมทำขึ้นมาที่จะเป็น tutorial เนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าอันนั้นทำก่อนโดน nerf ชั่วโมงเดียวเองนะ พออัปเดตปุ๊บมันก็ต้อง คงต้องดูกันอีกทีว่าเป็นยังไงนะฮะ แต่ว่าเรามาพูดถึง patch ทั้งหมดเลยแล้วกัน คืออันนี้เนี่ยเป็น patch สั้นๆ เท่านี้เองนะฮะ มีการปรับฮีโร่ที่ เห็นกันบ่อยๆในทัวร์นาเมนต์นะครับ ก็คือฮีโร่ที่โกงๆทั้งหลายนั่นแหละนะครับ ใน list นี่มีทั้ง Skywrath Mage ใครที่ชอบดูแข่งบ่อยๆเนี่ยจะเห็นฮีโร่ แถวๆนี้บ่อยมาก Skywrath Mage Death Prophet อ่า อีกตัวหนึ่ง Spectre Brewmaster นะครับสี่ตัวนี้พูดปุ๊บต้องต้องลองอ๋อแน่นอนว่าเห็นทุกการแข่งนะฮะ แล้วก็โดยส่วนตัวผมเองเนี่ย เอ็ม เอ็ม อาร์ ผมอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย ใช่ไหม มันค่อนข้างสูงแล้วนะครับ พอยิ่ง เอ็ม เอ็ม อาร์ สูงไปเรื่อยๆเนี่ย คนมันจะยิ่งอยากเอาชนะมากขึ้นนะครับ ความอยากเอาชนะของคนที่ เอ็ม เอ็ม อาร์ เยอะคือคนที่ฝีมือเก่งแล้วเนี่ย มันจะไม่เหมือนความอยากเอาชนะของคนที่ เอ็ม เอ็ม อาร์ น้อยๆนะ คือความอยากเอาชนะของคนที่ เอ็ม เอ็ม อาร์ น้อยๆอ่ะเขาก็จะไม่รู้หรอกว่าฮีโร่แต่ละตัวตัวไหนมันเก่งมากกว่ากัน แต่ว่า เขาจะเน้นไปที่ เวลาคนในทีมเล่นไม่คนในทีมเล่นไม่ได้ดั่งใจเนี่ยเขาจะด่า ส่วน คน เอ็ม เอ็ม อาร์ เยอะๆเนี่ยเขาจะไม่ด่านะ เขาจะรู้กันเองว่า มึงต้องห้ามเลือกฮีโร่ตัวนี้ มึงต้องเลือกฮีโร่ตัวนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะเจอแต่หน้าเดิมๆเลยครับ พวกฮีโร่พวกนี้ที่ผมกล่าวมานะฮะ ในที่สุดก็แผ่นเล็กเนี่ย nerf หมดเลยนะฮะ ที่เจอไป อย่างแรกเลยนะครับ buyback หรือปุ่ม ซื้อเกิดนั่นเองนะฮะ จากปกติเมื่อก่อนถ้าจำไม่ผิดเนี่ย มันไม่เคยมี cooldown หรือว่ามันมี cooldown เท่าไหร่ไม่รู้แต่มันน้อย แล้วก็ จนการแข่งเนี่ย buyback ถูกนำมาใช้ ทำให้ฮีโร่บางตัวโกง อย่างเช่น Weaver แล้วก็ Spectre นะฮะ ก็ถูกปรับมาเป็น หก นาที แต่แผ่นนี้เนี่ยปรับมาเป็น เจ็ด นาทีแล้วนะฮะ ต่อมานะครับบรรทัดที่ สอง และบรรทัดที่ สาม ก็ผมขออธิบายอย่างนี้ฮะว่าแพท หกจุดแปดสอง เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนบรรทัดที่ สอง และบรรทัดที่ สาม มาก่อนแล้วนะครับ พูดถึงกรณีของการที่เวลาเราได้ค่าฮีโร่เนี่ย เราจะได้เงินแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี มากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่ง มันจะมีผลตรงที่อ่าเขาเรียกว่า comeback mechanic หรือว่ากลไกในการพลิกกลับมานำในขณะที่ทีมเรา เป็นฝ่ายตามอยู่นะครับ แพท หกจุดแปดสอง นี่โดนบ่นมาก เพราะว่า มันปรับให้ทีมที่ตามหลังอยู่เนี่ย สามารถกลับมานำได้ง่ายมาก ถ้าสมมุติว่า เขาฆ่า ทีมที่นำอยู่เพียงแค่ตัวสองตัวเนี่ยจะได้เงินแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากนะครับ หลังจากการปรับครั้งนี้เนี่ยโดนบ่นกันเยอะมาก แล้วก็มี patch ย่อยๆมาตลอดนะ พยายามปรับแก้ให้มันกลับมา balance เหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ก็ทำการปรับ ความง่ายที่จะพลิกเกมกลับมานำให้มันยากขึ้นไปอีก ปรับลงมาอีกนิดนึง ฟังแล้วงงไหม ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้มันเข้าใจได้ง่ายกว่านี้นะ แต่ว่าประเด็นก็คือ เอาเป็นว่าถ้าคุณตามหลังอยู่เนี่ย คุณไม่ได้กลับมานำได้ง่ายๆ เหมือนเมื่อตอนที่ patch หกจุดแปดสอง มาใหม่ๆแล้ว อันนี้คือความหมายของบรรทัดที่สอง แล้วก็บรรทัดที่สามนะฮะ ต่อมา นี่นะครับ Mystic Flare แล้วก็ Enchant Seal นะฮะ เป็น skill ของ Skywrath Mage นั่นเอง Mystic Flare เนี่ยเป็น Ultimate นะฮะ ปกติแล้ว Ultimate จะทำ damage ก็คือไอ้วงวงของ Ultimate เนี่ย มันจะอยู่เป็นระยะเวลา สองจุดสอง วินะครับ แล้วก็ภายในระยะเวลานั้นก็จะทำ damage ตามที่กำหนดนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะฮะ เป็น สองจุดสี่ วิ หมายความว่าต่อ หนึ่ง วิเนี่ย damage per second หรือว่า damage ต่อ หนึ่ง วิมันจะน้อยลงนะครับ และมันน้อยลงค่อนข้างเยอะนะฮะ คือคุณเห็นว่ายืดเวลาออกไป จุดสองวิเนี่ย มันอาจจะดูน้อย แต่เมื่อเทียบกับเวลาตอนแรกของมันเนี่ย มันอยู่แค่ สองจุดสอง วิ หมายความว่ามันยืดเวลาออกไปอีกเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นั่นก็หมายความว่า damage ของมันเนี่ยลดลงไปอีกเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าในกรณีที่คุณไม่ได้ยืนอยู่ในวงเวทอันนั้นเต็มๆอ่ะ นะครับผม ต่อมา Enchant Seal ก็คือ skill ใบของ Skywrath Mage นั่นเอง เป็นอีก skill หนึ่งที่ทำให้ Skywrath Mage เป็นฮีโร่ที่ฮิตมาก เป็นฮีโร่ support ที่ฮิตมาก เพราะว่าตัว Skywrath Mage เองครบเครื่องอยู่แล้วนะครับ มีทั้งใบ มีทั้งความสามารถในการ slow แล้วก็มีทั้งความสามารถในการ burst ด้วย ultimate แล้วก็ skill หนึ่งนั่นเองนะฮะ ก็เลยปรับ skill ใบ้นะครับ ให้ cooldown เพิ่มขึ้นอีก สาม วิจาก สิบเอ็ด เป็น สิบสี่ วินะฮะ ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ สาม วิ เพราะว่าจากปกติ cooldown สิบเอ็ด วินะฮะ คือเวลาเราจะดูว่ามันปรับเปลี่ยนอะไรยังไงบ้างเนี่ย เราไม่สามารถดูเป็นตัวเลขเพียวๆได้ เราต้องมานั่งคิดว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเห็นภาพได้ชัดกว่านะครับ สาม วิจาก สิบเอ็ด วิเนี่ย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะฮะ ต่อมานะครับ อ่า สองบรรทัดนี้ก็คือของ Death Prophet นั่นเองนะครับ บรรทัดแรก Creep Swarm เป็น skill หนึ่งนั่นเอง skill ปล่อยคลื่นออกไปนะฮะ โดนปรับ damage ลงมานิดหน่อยนะฮะ ที่เลเวลหนึ่งไปจนถึงเลเวลสามเนี่ยโดนปรับ damage ลงมา ส่วนเลเวลสี่เนี่ย damage ยังอยู่ที่ สามร้อย เท่าเดิม เพราะฉะนั้นผมมองว่าโดยรวมแล้วอาจจะมีผลกับเกมไม่มากนะครับ เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ย Death Prophet ก็ไม่ได้ใช้ skill หนึ่งบ่อยอยู่แล้วนะฮะ mana ไม่ได้มีมากมายขนาดที่จะให้เป่าได้ตลอดเวลานะครับ ถือว่าเป็นการปรับลงมาเพียงเล็กน้อยนะครับสำหรับ skill หนึ่ง แต่ที่ปรับค่อนข้างเยอะก็คือ skill ultimate นั่นเองนะฮะ Exorcism เพิ่ม cooldown จาก หนึ่งร้อยสามสิบห้า เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า วิ สิบ วินะครับ ก็ถามว่ามันเยอะไหม มันก็ไม่เยอะนะฮะ แต่ว่าเป็นไปได้เนี่ย คนที่ชอบเล่น Death Prophet เขาก็คงไม่อยากให้ cooldown เนี่ยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆหรอกครับนึกออกไหม มันก็ สิบ วินี่เป็นอะไรที่ผมมองว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะฮะ ถือว่ายังโอเคสำหรับ Death Prophet ไม่น่าเกลียดนะครับ เล่นได้ปกติ ต่อมานะครับ Juxtapose หรือเปล่า Juxtapose Juxtapose อ่านประมาณนี้แหละฮะ เป็น skill ultimate ของอ่า Phantom Lancer นั่นเองนะครับ ก็อย่างที่ผมบอก patch นี้ Phantom Lancer ค่อนข้างโกงนะฮะ แล้วก็อย่างที่เห็นแล้วครับ มีการ nerf skill ultimate ลงมา แต่ว่าอ่า nerf ปรับจำนวน maximum illusion หรือว่าตัวปลอมที่สามารถสร้างได้มากที่สุดจาก ultimate เนี่ย ปรับลงมาเลเวลละหนึ่งตัวนะฮะหนึ่งตัวนี่ถือว่าไม่เยอะนะครับ เอาจริงๆ ก็เหมือนกับ Death Prophet แล้วฮะ ไม่น่าจะมีผลเลยมากนะครับ ต่อมานะฮะ Blood Rage Blood Rage นี่เป็น skill หนึ่งของเอ่อ Bloodseeker นั่นเองนะครับ ที่ปรับเปลี่ยนใหม่ก็คือเวลาใส่ให้ใครเนี่ย คนนั้นจะตีแรงขึ้น แล้วก็โดนโจมตีแรงขึ้น รวมทั้งเวทด้วยนะครับ อันนี้มีการปรับ nerf โดยเฉพาะในสถานการณ์บางสถานการณ์ก็คือ คุณน่าจะได้เห็นคลิปใน YouTube แล้วแหละนะครับ เป็นเป็นคลิปที่ซีอูดแล้วก็มันจะมี สามสี่ ตัวซีอูดอ่า Silencer อ่า Nature Prophet ยืนอยู่ที่ฐาน สามตัว แต่ละตัวมีคาถาฟ้าแล้วก็ Refresher Orb แล้วก็ อ่า Bloodseeker ก็ใส่ skill หนึ่งให้สามตัวนี้นะฮะ มันจะใส่ได้ให้แค่ มันจะใส่ให้ได้แค่สองตัวนะครับ ก็คือใส่ให้สองตัว แล้วก็ซีอุสกด Ultimate Refresher Ultimate เช่นเดียวกับอ่า Silencer แล้วก็ Nature Prophet นะฮะ ผลคือทุกคนตายเรียบนะครับ damage มันแรงเกินไปนะฮะ ก็เลยมีการ buff เอ้ยมีการ nerf สำหรับสถานการณ์โดยเฉพาะ หมายความความหมายของอ่าบรรทัดนี้ก็คือ ถ้าคนที่มี buff ของ Blood Rage ทำ damage ใส่ unit ที่อยู่ห่างออกไปเกินกว่า สองพันสองร้อย หน่วย ในกรณีนี้ก็สมมุติให้เป็น ultimate ของซิลนั่นเองนะฮะ เพราะ ultimate ของซิลเนี่ยผ่าทั่ว map ใช่ไหมฮะ ถ้าคนที่โดน damage ของตัวที่มี buff เนี่ยอยู่ห่างออกไป สอง สองพันสองร้อย หน่วยเนี่ย มันจะแรงขึ้นแค่ครึ่งเดียวของความแรงนะเลเวลนั้นๆ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย Blood Rage level สี่เนี่ย จะทำให้ damage ของฮีโร่ตัวนั้นแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าซีอุสกด ultimate แล้วฮีโร่ตัวที่โดน ultimate เนี่ยอยู่ในระยะ สองพันสองร้อย หน่วยของซีอุสเนี่ย ก็ยังจะโดน damage ปกตินะครับ บวกกับ damage ของ Blood Rage เข้าไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ถ้าอยู่ห่างจากเกินกว่า สองพันสองร้อย หน่วย ก็จะโดน damage ปกติรวมทั้ง Blood Rage เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือครึ่งหนึ่งของ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปนะฮะ ก็มีการปรับตรงนี้ลงมานะครับผม ต่อมานะครับ อันนี้เป็น nerf ของ Brewmaster นั่นเองนะฮะ อ่า Primal Spirit นะครับ ก็สองบรรทัดนี้เนี่ยทำงานร่วมกันนะฮะ ผมขออธิบายอย่างนี้ก่อนครับ patch ก่อนหน้านี้ เวลากด Primal Spirit เนี่ย จะมีเวลาไล่อยู่ ศูนย์จุดสี่ วินะครับ ตรงนี้เขียนว่า ศูนย์จุดสี่ วินะฮะ แล้วก็พอหลังจาก ศูนย์จุดสี่ วิปุ๊บเนี่ย ตัวจริงเนี่ยจะหายไป แล้วมันจะกระโดดออกมาเป็นตัวปลอม สาม ตัว ซึ่งในช่วงที่ตัวจริงหายไปแล้วตัวปลอมกระโดดออกมา สาม ตัวเนี่ย มันจะใช้เวลา ศูนย์จุดแปดห้า วิ และใน ศูนย์จุดแปดห้า วินั้นน่ะ ตัว Brewmaster เองจะเป็นอมตะนะครับผม จะไม่สามารถมีใครทำอะไรได้ เหมือน skill สามของปาร์คนั่นเองนะฮะ ทีนี้เนี่ย ตรงนี้มันดูเขาเขาเขามองว่ามันไม่ค่อยสมดุลนะฮะ ก็เลยปรับนะครับ จาก ศูนย์จุดสี่ วิเป็น ศูนย์จุดหกห้า วิ ก็คือเวลาที่มันชูมือก่อนที่ตัวมันจะหายไปและไอ้สามตัวจะกระโดดออกมาเนี่ย เพิ่มจาก ศูนย์จุดสี่ วิเป็น ศูนย์จุดหกห้า วิ หมายความว่าอีกฝั่งมีโอกาสที่จะ stun หรือจะ silence ตัว Brewmaster เอง ไม่ให้ใช้ ultimate ได้เพิ่มขึ้นอีก ศูนย์จุดสองห้า วินะครับผม ศูนย์จุดสองห้า วิเนี่ย ถ้าพูดถึงเวลาทั่วไป เช่นเคยฮะ มันอาจจะดูนาน แต่ว่าเวลาใน DotA เนี่ย แค่เสี้ยววิจริงๆ คือถ้าคุณเป็นผู้เล่นที่ เอ่อ เล่นมาแล้วสักพันสองพันเกมเนี่ยคุณจะรู้ว่าเวลาเสี้ยววิเนี่ยมันมีผลจริงๆนะนะครับผมซึ่ง ศูนย์จุดสองห้า วิเนี่ยถือว่าเยอะมากสำหรับ การแข่งนะฮะเพราะว่าผู้เล่นแต่ละคนที่ไปแข่งเนี่ยเขาก็จะมีปฏิกิริยาในการตอบโต้ค่อนข้างไวอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ไอจังหวะที่ มันหายตัวออกไปแล้วแตกออกมาเป็นอีกสามตัวเนี่ยจาก ศูนย์จุดแปดห้า จะเหลือแค่ ศูนย์จุดหก วินะครับ สองบรรทัดนี้รวมกันนะฮะ หมายความว่ายังใช้เวลา จาก ชูมือใช้ ultimate เย่ จนเป็นสามตัวเนี่ยยังใช้เวลาเท่าเดิมเพียงแต่ว่าโอกาสที่จะ stun หรือว่าจะ silence เนี่ยมีมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับสองบรรทัดนี้ ต่อมานะครับอันนี้เป็นการ buff Ethereal Blade ขึ้นมานะฮะก็ เพิ่มความเร็วในการเดินทางของ projectile ของ Ethereal Blade นะครับจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อย หน่วยเป็น หนึ่งพันสองร้อย หน่วยอ่าตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรมากนะเพิ่มขึ้นมาแค่หนึ่งร้อย หน่วย ต่อมานะครับ Song of Silence ก็คือ Ultimate ของนากานั่นเองนะฮะก็โดน nerf นะครับ Ultimate ของนากาเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ Ultimate ของ Brewmaster ฮะคือก่อนที่จะปล่อยเสียงออกมาก็จะชูมือเย่ก่อนนะครับซึ่งไอเวลาชูมือเนี่ยจะใช้เวลา ศูนย์จุดหกห้า วินะฮะเพิ่มขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดแปด วิ ศูนย์จุดแปด วินี่ก็เกือบหนึ่งวิแล้วนะ หนึ่งวินี่ก็คือ มันนานมากๆแล้วอะสำหรับผมคือผมมองว่า ศูนย์จุดห้า วินี่นานมากเลยนะ <coughs> ต่อมานะฮะ เป็นการ nerf ของเอ่อ ตัวอะไรเอ่ย Omniknight นะครับ ultimate ของ Omniknight ชื่อว่า Guardian Angel นะฮะ ultimate ของ Omniknight เนี่ยปกติแล้วจะทำงานสองอย่างก็คืออย่างแรกนะครับ unit ฝั่งตรงข้ามอ่า unit ฝ่ายเราที่ได้รับ buff เนี่ยจะเพิ่มเกราะนะครับก็คือ ป้องกัน damage ประเภท Physical Damage นั่นเองนะฮะอย่างที่สองเลยคือจะมี เอช พี Regen วิละประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ทีนี้เขาตัดไออย่างที่สองออกไปก็คือจะไม่มี เอช พี Regen แล้วจะได้แค่ เพิ่ม Armor เท่านั้นนะฮะ อันนี้คือ Guardian Angel ต่อมานะฮะ สี่บรรทัดนี้แหละครับ ที่ผมพูดถึงก็คือตอนนี้ Terrorblade ได้ถูก nerf ลงไปแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะพูดถึงความเปลี่ยนแปลงของสี่บรรทัดนี้ก่อน แล้วผมก็จะบอกว่าอ่ะตัวผมคิดยังไงบ้างในฐานะที่ช่วงที่ผมติด Terrorblade อยู่ใช่ไหมนะครับผม บรรทัดแรกนะครับ Metamorphosis Movement Speed Reduce from สามหนึ่งห้า to สองเก้าศูนย์ นะครับหมายความว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ตัวเราเองอ่ะมี movement speed อยู่ที่ สามร้อยสิบห้า หน่วย ถ้าไม่ซื้อบูทนะฮะ หรือว่ายาฉะมาใส่ Metamorphosis เป็น skill สามครับ skill แปลงร่างของอันติของ Terrorblade นะฮะ ก็คือพอแปลงร่างปุ๊บจะตีแรงขึ้นแล้วก็ตีไกลขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ย เมื่อแปลงร่างแล้ว movement speed จะลดลงมา ยี่สิบห้า หน่วยนะครับ เหลือ สองร้อยเก้าสิบ หน่วย ก็ อันนี้เป็นอย่างแรกที่โดน นะครับ อย่างที่สอง Conjure Image คือ skill สอง skill ที่ เรียกตัวปลอมออกมานะครับ แล้วก็ตัวปลอมเนี่ยจะตีเบากว่าเรา และโดน damage แรงกว่าเรานะฮะ โดยปกติแล้วเนี่ยตัวปลอมจะโดน damage แรงกว่าเรา สาม เท่า นะครับ ก่อนหน้า patch นี้ หมายความว่าถ้ามีตัวหนึ่งโจมตีเราเลือดเราลดร้อยหนึ่งถ้าโจมตีตัวปลอมเนี่ยเลือดตัวปลอมจะลดสามร้อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนจาก สาม เท่าเป็น สี่จุดสองห้า เท่า หรือว่า สี่ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายความว่าถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งมาโจมตีเราเลือดเราลด หนึ่งร้อย ถ้าตัวนั้นโจมตีตัวปลอม ตัวปลอมจะเลือดลด สี่ร้อยยี่สิบห้า หน่วยนะครับ นี่คืออย่างที่สองที่โดน อย่างที่สามนะฮะ Sunder no longer interrupt the target หมายความว่ายังไง ก็คือ Sunder เนี่ยจะไม่มี mini stun แล้วฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าคนที่ใช้ Sunder บ่อยๆนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าเวลาใช้ Sunder มันจะทำให้ตัวที่โดนกระตุกนะครับผมก็คือจะมี mini stun คล้ายๆ เวลาใช้ เอ่อ Monkey King Bar นะครับ หรือว่า skill Headshot ของ Sniper แบบเก่านะฮะ มันจะมีกระตุกนะครับ ถามว่าไอ้กระตุกตรงเนี้ย stun แค่เสี้ยววินาทีเนี่ยทำอะไรได้บ้าง มันจะสามารถหยุด skill ไล่ประเภทต่างๆได้นะครับ อย่างเช่น skill ไล่ ultimate ของ Sand King skill ไล่ ultimate ของ Crystal Maiden หรือว่าหยุดได้แม้แต่ใบ warp นะครับ หยุดมีโป้ได้ มีโป้ที่ใช้ปุ๊บหยุดได้ แล้วก็หยุดเอ่อ Nature Prophet ได้ โดยส่วนตัวของผมนะ จากประสบการณ์ที่เล่นมาเกือบเกือบสองร้อยเกมเนี่ย ผมจะใช้หยุด Nature Prophet แล้วก็หยุด warp บ่อยที่สุดแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถือว่ามันเป็นจุดที่สำคัญเหมือนกันนะสำหรับ Sunder ทีนี้พอเอาตรงนี้ออกไปเนี่ย มันก็จะไม่ใช้ไม่สามารถใช้หยุดได้แล้วนะฮะ ก็จะมีผลกับรูปเกม แต่ว่า ถึงแม้ว่าผมจะได้ใช้หยุด อ่า Nature Prophet กับใบ warp บ่อยที่สุด มันก็ไม่ได้หมายความว่าผมได้ใช้บ่อยนะฮะ คือนานๆจะมีโอกาสได้ใช้ที แต่ถ้าพูดถึงในบรรดาที่ตะกี้ผม list มาเนี่ย ผมได้ใช้กับ สอง อันนี้มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นมองว่า ตรงนี้ไม่น่าจะสร้างปัญหาให้ได้มากนะฮะ แล้วก็บรรทัดที่สี่เนี่ยทดแทนเข้ามานะครับ ก็คือเพิ่มระยะร่ายของ Sunder ขึ้นมานะครับ จาก สองร้อยห้าสิบ หน่วยเป็น สามร้อยยี่สิบห้า หน่วยนะครับ หลังจากที่ลองเล่นดูแล้วเนี่ย ก็ คือมันมันเพิ่มขึ้นมา ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ จากความรู้สึกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสี่บรรทัดนี้ก็คือ ผมมองว่า Sunder เนี่ยดีขึ้นเล็กน้อย ส่วน Metamorphosis กับ Conjure Image ก็แน่นอนแหละฮะห่วยลง ถามว่าห่วยลงมากแค่ไหนนะครับ เอ่อ โดยส่วนตัวผมมองว่า Metamorphosis ไม่ได้ห่วยลงเยอะมาก เพราะว่า ปกติแล้วเวลาผมใช้เนี่ยหลักๆนะครับ แบ่งเป็นช่วง ต้นเกมกลางเกมแล้วก็ปลายเกม ช่วงต้นเกมเนี่ยผมจะใช้อยู่สองกรณีฮะ กรณีแรกคือใช้ฟาร์มเลย คือผมไม่ค่อยหวง skill นี้เท่าไหร่นะครับ ถ้า support ฝั่งเราเนี่ยไม่ค่อยขยันเท่าไหร่เนี่ยผมก็จะใช้ฟาร์มเพราะมันจะไม่มีโอกาสได้ฆ่าอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ถ้า support ฝั่งเราขยันนะฮะ ผมก็จะใช้ไล่ฆ่า ประเด็นก็คือต่อให้โดนลด movement speed ลงมาเนี่ยมันก็ไม่สำคัญ เพราะว่าถ้าเราจะไล่ฆ่าก็ต่อเมื่อ support เราขยันเนี่ยหมายความว่าเราจะมี support คอย stun คอย slow ให้นะครับ movement speed ตรงนี้เนี่ยจะไม่เป็นปัญหานะครับผม ช่วงกลางเกมนะครับ ผมก็จะใช้ Metamorphosis ตอนดันป้อมเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ไม่แล้วก็จะใช้ช่วง team fight นะครับ ซึ่งช่วง team fight เนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ไล่ใครอยู่แล้วนะฮะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมี support คอย stun ให้อีกนะฮะ เพราะฉะนั้นผมมองว่าสุดท้ายแล้ว Movement Speed ที่ถูกปรับลดลงมาเนี่ย มันไม่ได้มากพอที่จะทำให้มีผลกับตัวเกมมากนะฮะ อาจจะทำให้พลาดการฆ่าไปครั้งสองครั้งนะครับ ซึ่งถ้ามันไม่ใช่ครั้งสำคัญเนี่ย มันก็จะไม่มีผลอะไรมากนะฮะ ช่วงท้ายเกมก็เช่นกันครับ ผมจะใช้ Metamorphosis ก็ต่อเมื่อชนะ team fight แล้วจริงๆนะครับ บางทีผมไม่ได้ใช้ด้วยนะฮะ ตอน team fight นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะเก็บไว้ใช้ตอนที่จะดัน barrack มากกว่า อันนี้คือสไตล์การเล่นของผมนะฮะ ที่เป็นปัญหาจริงๆเลยที่เห็นได้ชัดเนี่ยคือบรรทัดที่สองครับ ที่ทำให้ Conjure Image ที่ทำให้ Conjure Image หรือตัวปลอมเนี่ยนิ่มลงไปเยอะมากๆ คือจาก สามร้อย เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเหมือนเพิ่มขึ้นมาอีกครึ่งหนึ่งอ่ะ ผมรู้สึกได้เลยนะฮะ ว่าเอ้ยทำไมตัวปลอมมันนิ่มเป็นขี้ขึ้นมาทันทีทันใดนะครับ มีผลกับเกมมากๆเลยนะฮะ ซึ่งถามว่าโดยส่วนรวมแล้วทำให้มันเป็นฮีโร่ที่อ่อนไปเลยไหมแบบจะไม่เล่นอีกแล้วหรือเปล่านะฮะ ผมก็ยังรู้สึกว่าคงต้องลองเล่นอีกสักประมาณ สิบยี่สิบ เกมถึงจะได้รู้กันนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากได้เล่นมาแล้วประมาณ สามสี่ เกมเนี่ย ก็เริ่มรู้สึกแล้วว่า skill สองมันห่วยลงไปมากเกินไปจริงๆนะครับทำให้คือ skill สองมันเป็น skill ที่ทำให้ตัวนี้มันยังอยู่เป็นฮีโร่ได้นี่ออกไหมฮะ ถ้าเปลี่ยน skill สองไปอย่างอื่น หรือว่าปรับให้มันห่วยลงกว่านี้เนี่ย skill อื่นจะดีแค่ไหนเนี่ยไม่มี skill สองตัวนี้มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าจุดเด่นเนี่ยอยู่ที่ skill สองนะฮะ ก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับ ต่อมามาดูกันที่บรรทัดต่อมานะครับ Haunt ซึ่งก็คือ skill ultimate ของ Spectre นั่นเองนะฮะ ตอนนี้ Haunt ลด damage ลงมาแล้วนะครับ จาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวหลักเนี่ย เหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถามว่าจุดนี้ส่งผลกับ Spectre มากหรือเปล่านะ ผมมองว่าไม่มาก เพราะว่า damage หลักๆจาก Haunt เนี่ยจะมาจาก skill สอง ก็คือ skill Desolate นั่นเองนะฮะ แล้วก็จาก Radiant นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้กระทบกับ Spectre มากนะฮะ ลดลงมาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าน้อยมากนะครับ แล้วก็ลด Movement Speed ของ Spectre ลงมา ห้า หน่วยนะฮะ ก็ ห้า หน่วย ต่อมานะครับ เพิ่ม cooldown ให้กับ Chronosphere อีก สิบ วินะฮะ คล้ายๆกับของ Exorcism นะครับ เพิ่มอีก สิบ วิ สิบ วินี่ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ Eye of the Storm Eye of the Storm คือ skill Ultimate ของ Razor นะฮะ เพิ่ม Interval ก็คือลดความถี่ในการผ่านั่นแหละครับ เพิ่ม Interval อ่าใช่ ลดความถี่ในการผ่า จากที่ปกติเนี่ย ถ้าซื้อคาถาฟ้านะครับ ที่เลเวลสามจะผ่าทุกๆ ศูนย์จุดสามห้า วิ ตอนนี้จะเป็นผ่าทุกๆ ศูนย์จุดสี่ วินะฮะ ปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ ต่อมานะครับ Static Link ปรับ cooldown จาก ยี่สิบห้า วิ เป็น สามสิบสอง สามสิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบหก นะฮะ ก็น่าจะมีผลค่อนข้างเยอะในช่วงต้นเกมนะครับ ต่อมานะครับ Flaming Fist Flaming Fist นี่เป็น skill ของ Golem นั่นเองนะฮะ อ่า Golem ของ Warlock นะครับ คือ Golem ของ Warlock เนี่ยจะมี skill อยู่ สอง skill ถ้าจำไม่ผิดนะครับ skill แรกชื่อว่า Flaming Fist skill ที่ สอง ชื่อว่า Immolation นะครับ Immolation เนี่ยจะทำหน้าที่ก็คือเป็น Passive ที่ทำให้ unit ฝั่งตรงข้ามที่อยู่รอบๆ Warlock เนี่ยโดนเผานะครับ เหมือนกับโดน Radiant นั่นแหละนะฮะ อันนี้คือความสามารถของ Immolation ส่วนความสามารถของ Flaming Fist เนี่ยเป็นอย่างนี้ฮะ คือทุกครั้งที่ Golem โจมตีนะครับ Golem จะมีโอกาสติด Flaming Fist โอกาสน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อติด Flaming Fist นะครับ จะมี damage เพิ่มจากการโจมตีปกตินะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับผม และการโจมตีอันนั้นเนี่ยจะ splash ก็คือ damage มันจะกระจายไปโดยรอบนะฮะ อันนี้คือความสามารถของ Flaming Fist นั่นเองนะครับ เปลี่ยนประเภทของ damage ของ Flaming Fist นะครับ จาก Magical หรือว่าจาก damage ประเภทเวทมนต์นะครับ ไปเป็นประเภท Pure นะครับผม แล้วก็ลด damage ลงมานะครับ ทีนี้ damage เนี่ยมันก็จะเท่าเดิม เพราะว่าปกติแล้ว Magical เนี่ย เวลาโจมตีใส่ฮีโร่ ฮีโร่จะมีเกราะกันเวทอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าโจมตีเข้าไป หนึ่งร้อย หน่วย Magical นะครับ มันก็จะมีเกราะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ลดลงเหลือ เจ็ดสิบห้า หน่วย แต่ว่าถ้าเป็น damage ประเภท Pure เนี่ย มันก็จะทะลุอ่า Magic Resistance หรือว่าเกราะเวทนะครับ และทำ damage เท่ากับ แปดสิบ หน่วยนะครับ ก็จะใกล้เคียงกับตอนที่เป็น Magical ประเด็นก็คือ ถ้าฮีโร่ตัวนั้นซื้อ Pipe of Insight หรือว่าซื้ออ่า Hood of Defiance นะฮะ ที่มันเพิ่ม Magic Resistance นะครับ มันก็จะไม่ลด damage ประเภท Pure นะครับ เท่ากับว่า damage ตรงนี้ก็ยังจะทำ damage เท่าเดิมไปเรื่อยๆนะฮะ ถือเป็นการ buff Golem ของ Warlock ขึ้นมาเล็กน้อยนะฮะ ไม่ได้เยอะมาก ก็ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองนะครับ แพท หกจุดแปดสอง ซี แล้วก็อย่างที่บอกเลยฮะ โดน Terrorblade เข้าไปนะครับ ก็ต้องมาดูกันต่อนะฮะว่า ยังจะได้ถ่ายรูปออกมาลงกันอีกหรือเปล่านะฮะ หรือว่า Terrorblade นี่จะเล่นไม่ได้แล้วจริงๆนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกยิ่งเป็น เอ็ม เอ็ม อาร์ สูงๆขึ้นไปเนี่ย เขาก็จะ ค่อนข้างซีเรียสมากเรื่องการเลือกฮีโร่นะฮะ ต้องดูกันต่อไปว่าจะมีกระแสตอบรับเป็นยังไงนะครับ ก็ สำหรับวันนี้เนี่ย ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราอีกครั้งนะฮะ ตอนนี้ยังมีการแจกเซต Warlock อยู่นะครับ ใครที่สนใจสามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดได้ในเพจ Facebook ของผมนะฮะ แล้วก็ขอขอบคุณ ผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ มีคนเดินผ่านไปมาข้างหลังเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปสนใจก็ได้ครับ เพราะว่าบ้านผมนี่อยู่กันอย่าง ค่อนข้าง หนาแน่นนะ <laughs> ก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้านี่ คือตอนแรกอย่างที่ผมบอกผมตั้งใจจะทำคลิป Terrorblade ใช่ไหม แต่พอเจอแผ่นนี้เข้าไปเนี่ย เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ว่า Terrorblade เนี่ยจะยัง เล่นได้หรือเปล่านะครับ ขอเวลาอีกสัก ผมไม่รู้อีกกี่วันนะ แต่ จะรออีกสักยี่สิบเกมแล้วกัน จะรู้ว่าเป็นยังไงนะฮะ ก็ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ